หัวเขาลานคาหมู่ที่ 3 ตำบลห้วยน้ำหอม อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ นางสาวสุวัชรีศรีกัมพีในอำเภอลาดยาว ได้เป็นประธานในการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม โดยนำหัวหน้าส่วนราชการจิตอาสา 904 และประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว เพื่อเฉลิมพระเกียรติและแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งภายในกิจกรรมดังกล่าวได้ร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เช่น ทำความสะอาด เก็บขยะ ปรับปรุงภูมิทัศน์ ปลูกต้นไม้ และตัดแต่งต้นไม้บริเวณโดยรอบบริเวณวัดหัวเขาลานคา เพื่อแสดงพลังแห่งความสามัคคี ความเสียสละ และเจตนารมณ์ในการสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีให้แก่สังคม อันเป็นแบบอย่างของการทำความดีด้วยหัวใจ